มาประจำก็มาซื้อแต่ร้านนี้แหละแม่ค้าก็สวยด้วย ขาหมูใช่ไหม ที่ร้านประจำเจ๊เลยเขาจะเอาแต่ไส้อย่างเดียวเลย ไม่ผสมหมูนะครับ แล้วก็ทอดใหม่ๆมาเอาวุ้นเส้นแล้วกันครับ สองห่อนะครับ อาหารทะเลสดๆเยอะแยะมากมายเลย ข้าวหลามปอกใหม่ๆเลย นี่ก็ร้านประจำน้ำส้มคั้นสดๆนะครับ
บายด้วยโอตายแล้ว
สวัสดีครับพี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ วันนี้มาเดินตลาดนัดหาซื้อกับข้าวนะครับไปกินขี้เกียจทำ <laughs> ตลาดนี้ชื่อตลาดกองหนุนนะครับ ใกล้ๆบ้านที่เดียวเอง ก็ไปดูฮะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ไป เดินดูครับมีผักอะไร เอาไปทำกับข้าวบ้าง <laughs> อันนี้ร้านประจำนะครับ เวลามาซื้อผักก็มาซื้อประจำแต่ร้านนี้แหละ ขายดีจังเลยร้านนี้ ร้านนี้ก็ร้านประจำ อาหารทะเลสดๆเยอะแยะมากมายเลย สดทุกวันนะครับอาหารทะเล ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs>
วันต่อวัน
เอาไหมเจ๊ เหมือนกันร้านขายผัก ต่างๆนานาเยอะแยะเลยนะครับ มีหน่อไม้ด้วย สดๆเลย มีรถมาหาเสียงด้วยนะฮะอยู่นู่น อาหารแปรรูปไก่บ้าน ไก่ทอด ร้านประจำเดี๋ยวร้านไก่ทอดนะครับ ขายเป็นจานเป็นจานไป สองห่อนะครับ นี่ก็ร้านประจำ ร้านขายไข่ <laughs>
ไม่ได้ขายบ่ได้
ไม่ได้ขายปลาทูหรอปะ
ขายครับผม
<laughs> ปลาท่องโก๋นะฮะทอดร้อนๆเลย นะครับ นี่ผัดไทยนะครับ
มีเส้นเล็กกับวุ้นเส้นค่ะ
มาเอาวุ้นเส้นแล้วกันครับ
เท่าไหร่คะ 25ค่ะ
25 บาทเองนะครับ ผัดใหม่ๆตรงนู้นเลย แล้วก็มีปลาทู ทั้งแบบยังไม่ได้ทอด แล้วก็ทอดแล้วนะครับ ตลาดนี้มีแต่ของอร่อย เจนุชเอาทุกร้านเลย <laughs> ทอดใหม่ๆนะครับ
เพิ่มเฮียคนไทย
นี่ก็ร้านประจำเจนุชอีกนะครับ เอาลายไส้เป็ด
ใช่
เครื่องในต้มเป็ดเป็นตัวก็มีพะโล้นะครับ เนี่ย นี่ร้านประจำเจ๊เลยเขาจะเอาแต่ไส้อย่างเดียวเลย ไส้เป็ดลวกแล้วนะครับ คอเป็ด เนี่ยสดๆเลย ข้าวโพดครับ
เอาอย่างละฝั่งนี้นะ
ถั่ว ยาวเลย อาหารเกี่ยวกับมันฮะ มันต่างๆนานาฟักทอง
25อันนี้2 อัน 30
อันนี้ก็เป็นข้าวหลามใช่ไหมครับ ข้าวหลามปอกใหม่ๆเลย เผามาแล้วเรียบร้อย ครับ ก็มาเป็นแบบนี้ ก็มีซูชิหลากหลายชนิดเลยนะครับ
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่คะ ชิ้นละ10 บาทเหมือนกันหมดเลยค่ะ10 ชิ้นฟรี1ชิ้นค่ะ
10 ฟรี 1นะครับ
เอาวันนี้ให้ลักกี้ค่ะ รวมกันได้หมดเลยค่ะ สวัสดีจ้า
มีหอยด้วย
เปื่อยๆได้ไหม เดี๋ยวนั่งอยู่นี่เดี๋ยวเขา
ไก่ใต้น้ำใช่ไหม ทำใหม่ๆเลยนะครับ นี่เลย ไม่ผสมหมูนะครับ แล้วก็ทอดใหม่ๆ แบบนี้เลย มีกุ้งมีหมึกมีปูใช่ไหมครับ ครับ ไก่จอถ้ากรอบๆเลย
เป็น ไก่กระเทียมไก่หวานแล้วผัดกะเพราพี่
<laughs> หมูไก่เครื่องใน ไก่หวานแล้วก็ไก่กระเทียมนะครับ ครับ แล้วก็เป็นอะไรสเต็กใช่ไหม สเต็กที่เรียบร้อยแล้วมีทั้งแบบทอดแบบย่างใช่ไหมแซลมอนก็มีนะครับ ต่อมาก็เป็น หมูพะโล้ทีเนี้ย เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ ขาหมูใช่ไหม สุดยอดเลย มีทั้งขาเลย นี่ก็ร้านประจำ <laughs> มีโจ๊ก นะครับโจ๊กแล้วก็ อะไรนะต้มเลือดหมูใช่ไหม ร้านประจำ มาประจำก็มาซื้อแต่ร้านนี้แหละ แม่ค้าก็สวยด้วย ปลาแห้งทอดนะครับตากแล้วเรียบร้อย ทอดออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้แล้วก็นี่เป็นปลาแบบตากแล้วไปทอดเองนะครับ ร้านข้าวแกงทั่วไป ของหวานนะครับ เอาไปไหว้พระก็ได้นะครับ
ไม่มีจ้ะ
สลัด
มีแอปเปิ้ล
ขายเนี่ยหนูขายวันนี้หนูก็กลับต่างจังหวัดแล้วค่ะ
นี่ก็ร้านประจำน้ำส้มคั้นสดๆนะครับ เนี่ยเครื่องคั้น <laughs> แล้วก็มาเป็นอย่างนี้เลย ขอถ่ายหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็มีทอดมันใช่ไหม
ค่ะทอดมันปลากายค่ะ
ทอดมันอะไรเนี่ย ปลากายทอดสดๆร้อนๆเลยนะครับ
จ้า
ไก่อบน้ำผึ้งนะครับ
น้ำผึ้งค่ะ
อันนี้ก็สุดท้ายแล้ว ร้อนๆเลย แล้วก็ ของทอดทั่วไป นี่ป้าเจ้าของตลาดก็สงสัยว่าผมมาทำอะไร ใช่ไหม
<laughs> ตลาดเศรษฐีทรงไชยค่ะ มีของอร่อยๆกินเยอะนะคะ ถ้าใครสนใจว่างก็เชิญค่ะ อยู่รามอินทรา109ค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อเจ๊ไก่ค่ะ 064 ค่ะ เบอร์โทร 5462495 ค่ะ
ตลาดนี้มีแต่ของอร่อยนะครับ
ค่ะ ของอร่อยเยอะค่ะ เชิญค่ะ
ครับไป
ขอบคุณค่ะ
จะไปเดินกันนะครับ โอเคครับ ก็คงจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะตลาดใกล้ๆบ้านนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิป คลิปนี้ก็คงจบสิ้นไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บายด้วยโอ้ตายแล้ว
<laughs>